สวัสดีค่ะ อยู่พบกับช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะคะ วันนี้เราอยู่กับ ควาญแจ๊คนะคะ
สวัสดีครับ ผมควาญแจ๊คนะครับผม ก็พา มาดูพ่อใหญ่เช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะ มาทำความสะอาดหลักเหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะไป หาอาหารนะครับผม จะไปตัดหญ้ามาไว้ให้พ่อใหญ่นะครับ และวันนี้นะครับเราก็จะ พาพี่น้อง FC นะครับมาดูนะครับ เขาเรียกอะไรนะพิธีกรรมนะครับ โบราณนะครับผม คือ ที่สืบทอดกันมายาวนานนะครับ คือ การลอดท้องช้างนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ดูนะครับ การลอดท้องช้าง คืออะไรนะครับ ก็เนื่องจากเมื่อวานนะครับ ผมเป็นวันเกิดของผมเองนะครับ แต่ผมไม่ว่างนะครับ ที่จะมาลอดนะครับ วันนี้ผมก็ ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็จะมาลอดท้องช้างครับ ขอขมา ขอพรกับพ่อใหญ่นะครับ พ่อใหญ่ก็เหมือน คนในครอบครัวอีกคนหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมทำความสะอาดหลักเสร็จก่อนนะครับ ผมจะ มาลอดให้ดูนะครับว่าผมจะทำยังไงบ้างครับ
แล้วเมื่อวานไปไหนคะ ไม่ว่าง
เมื่อวานผมไป
เมื่อวาน
เอาข้าว ขึ้นเล้าครับผม
ข้าว
ของตานะครับ
ข้าวของตา
ครับ
ญาติพี่น้องกัน
ญาติพี่น้องครับผม คือประเพณีบ้านเรานะครับ
พี่น้อง ใช่
ถ้า ตากข้าวหรือฤดูเก็บเกี่ยวครับ เราก็จะ ช่วยกันนะครับ คือช่วยกันคนละทีนะครับผม คือใครว่างก็ไปช่วยก่อนนะครับ ใครเกี่ยวก่อนนะครับ ใครเกี่ยวหลังก็ เก็บ หมุนเวียนกันไปเรื่อยแบบนี้แหละครับ ช่วยกันไปเรื่อยๆครับผม
ข้าวเหนียว
นี่ลูกน้องของ
<laughs>
พ่อใหญ่ครับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
คือข้าวเหนียวจะไป
มาทุกวัน
ไหนมาไหนด้วยกันตลอด
<laughs>
น้องหมาอยู่ที่บ้านครับ เขาก็จะมานอนเฝ้าพ่อใหญ่อยู่แบบนี้เลยครับ ทุกวันนะครับ ในวันที่สตาร์ทรถก็จะมาเลย
นี่ครับพ่อใหญ่ นั่งทานสับปะรดอยู่นะ
ที่เราบอกไปเรื่องวันเกิดแล้วเนาะ
บอกแล้วค่ะ เมื่อวานนะคะ วันคล้ายวันเกิดของควาญแจ็คนะคะแต่พอดีเมื่อวานไม่ว่าง
การวันเกิดผมเองนะครับ
ว่ายากตากข้าวนะคะ
มา
ก็เลยจะ วันนี้แทนนะคะ จะลอดท้องช้างวันนี้แทน ลอดท้องช้าง
ครับเปรียบ
เพื่ออะไรคะลอดท้องช้างเพื่ออะไรคะ
ก็
เพื่อ
เพื่อ ความโชคดีนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ โบราณท่านว่านะครับ ลอดท้องช้างก็จะ
ใหญ่โตเหมือนช้างถ้าเป็นเด็ก
ครับ
<laughs> ใช่ไหมส่วนมากที่เด็กจะรอด
ครับเด็กก็รอดได้ผู้ใหญ่ก็รอดได้ครับผม
แล้ว จะได้ใหญ่โตเหมือนช้างเลี้ยงง่ายๆ
ครับ ก็จะ ว่าอยู่ดี มีแรงแข็งแรงเหมือนช้างอะไรประมาณนี้นะครับ พิธีโบราณโบราณครับ ที่ผมมาลอดพ่อใหญ่ก็เพราะว่า พ่อใหญ่ก็เปรียบเสมือนโอ้ไม่ครับ
ผมจะได้โตไป
พ่อใหญ่ก็เปรียบ
<laughs>
เสมือนนะครับ เป็นพระในบ้านนะครับ เป็น คนในครอบครัวนะครับ
เป็นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกัน
ครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันครับ คือผมจะมา ขอขมาด้วยนะครับที่ล่วงเกินไปนะครับ หลายๆอย่าง
แล้วก็เก็บทำความสะอาดหลักเสร็จก่อนนะคะ เราจะได้ดูพิธีการลอดท้องช้างนะคะ
ครับ
แล้ว
ก็ ไม่เก่งในเรื่องนี้เท่าไหร่หรอกครับแต่ ก็พอไปมาได้ครับ
พ่อใหญ่อย่าเดินมานี่
ถอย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 
<laughs> เห็นกล้อง <laughs> พ่อใหญ่เดินหากล้องแล้วค่ะ ไปนะ เดี๋ยวนะ โอ้ยให้พ่อใหญ่ก่อน พ่อใหญ่ อ่ะ เก็บเก็บเก็บ พ่อใหญ่เก็บ เก็บ
เอาอ้อยให้กินก่อนครับเอาอ้อยมาฝาก4-5 ลำ
ไม่กล้าเข้าใกล้ <laughs> อ๋อ ได้อ้อยแล้วนะคะ เอ้ย
มาดูแค่นะครับ นี่นะครับผมก็เตรียม เอาโยนให้หมดเลยครับผม
แล้วต่อไปเราก็จะไปชม พิธีการลอดท้องช้างนะคะ นี่นะคะควาญแจ๊คก็จะเริ่มทำพิธีลอดท้องช้างแล้วนะคะ
ขอขมาก่อนนะครับนี่ผมจะ มีขันห้านะครับขันห้าแล้วก็ มีเทียนนะครับมาขอ
พิธีลอดท้องช้างก็จะมีขันห้า คือในขันก็จะมี เดี๋ยวขอดูในขันก่อนนะคะมีอะไรบ้าง
ครับก็จะเป็น แบบ
เขาเรียกว่า
ดอกไม้นะครับขันห้านะครับ
ดอกไม้ก็ได้ค่ะแล้วก็ธูปเทียนนะคะอยู่ในนี้
ครับ เทียนนะครับเทียน แล้วถ้ามี
ค่ะ
เลขเป็นขายก็ใส่สัก99หรือ199ก็ได้ครับผมใส่นี่
ค่ะ ใส่ในขันนะ
ครับ
แล้วก็
ขอขมาผู้ใหญ่ก่อนครับ
ขอขมาพ่อใหญ่ก่อนนะคะ
สาธุสาธุ ขอขมาลาโทษ ที่รวมกันไป มาขอพร อยู่ดีมีแห้ง เล่นเป็นไงเด้อ บนตกบนตกบนตกบนไฟ เกิดมาปีนี้ให้มีเรื่องดีๆ ใช้มาใช้ไปคนหักคนหอมให้ร่ำรวย ถูกหวยรวยเบอร์เด้อ ถ้าเราจะขอขมาอะไรแบบไหนเราก็พูดอธิษฐานเอานะครับผม
ค่ะเราก็อธิษฐานเอานะคะ
รอดการรอดก็คือต้องรอด3 ครั้งนะครับผม เอา
เราก็จะทำพิธีลอด3 ครั้งนะคะ
รอด3 ครั้ง
ลอด3 รอบนะคะ
3 รอบครับผม
ค่ะ3 รอบ
ดูดี
อันนี้รอบที่1แล้วนะคะ นี่ค่ะ
ขอพร ไปที่ลงเกินไปอะไร ลงเกินไปก็ ขอขมาลาโทษเด้อเด้อ กันไปได้โทษ
2 รอบแล้วค่ะ
รักษาประตูสั้น ใช้มาใช้กระโดดปลอดภัยเด้อ ได้เกิดมาขอมา ขอมาเขาคนนี้ ในบาท ในบาท รักษาคุ้มครองลูกหลาน เงินบัตรสั้นบัตรคอบัตรทั่ว
3 รอบแล้วนะคะ ก็เสร็จพิธีนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะหรือว่า
เสร็จแล้วครับผมนี่ก็เป็น ต้องอธิบายให้ FC ก่อนฟังก่อนนะครับว่า เป็นประเพณีโบราณโบราณนะครับ คือตอนที่พวกผมไปทัวร์นะครับ ตามต่างจังหวัดนะครับ เป็นลูกเล็ก เด็กแดงๆนะครับ หรือว่าเป็น คนเฒ่าคนแก่นะครับ ที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ
ค่ะ
เนื่องจาก ปวดขาหรือว่าปวดเมื่อยนะครับผม ตามประเพณีทางอีสาน ต่างจังหวัดที่ผมไปทัวร์ก็จะทำประมาณนี้นะครับผมก็จะมาขอนะครับ ขอลอดท้องช้างนะครับผม ขอพรจากช้างครับ ว่าให้อยู่เย็นเป็นสุขครับ ถ้าเป็นเด็กก็ว่าให้มียศ มีศักดิ์ ใหญ่ๆเหมือนช้างครับ พวกผมรอดที่นี้ผมก็เหนื่อย
<laughs> 3 รอบกัน
สามรอบก็เหนื่อยเพราะว่าพ่อใหญ่ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับผม เวลาเดินลอดก็จะก้มนิดหน่อย
เรียนเชิญนะคะแม่แม่ FC ท่านใด
ครับ
จะมาลอดก็เรียนเชิญได้นะคะ
แม่ FC
แม่แม่ FC ท่านไหนสนใจมาลอด
ท่านไหนนะครับที่อยู่ใกล้นะครับ
ค่ะอยู่ใกล้ๆ
ต้องการที่จะลอดนะครับผม เสริมดวงเสริมบารมีนะครับ หรือว่า ให้ทำอะไรก็ให้รู้ล่วงเหมือนลอดท้องช้างครับ ให้ออกไปครับให้โล่งให้นี่ครับก็เรียนเชิญได้นะครับผม ก็เหนื่อยครับผม
3 รอบก็เหนื่อยแล้วนะคะ
ครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ วันนี้เราจะมาถ่ายให้ดู วิถีโบราณครับผม คนที่ทำมาก่อน
สะเดาะเคราะห์ก็ได้นะคะลอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์
เราก็คือเราก็ต่อชะตา
แบบนี้ค่ะ ต่อชะตา
บูชาโชคครับ มีโบราณนะครับ ก็ ขอพรนะครับผมเนื่องในวันเกิดนะครับ ก็เหมือน ก็เปรียบเหมือน พระในบ้านนะครับผม ตรงนี้นะครับที่ผมพ่อใหญ่อยู่ยุงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
แล้วทำยังไงคะ
แล้วต้องจุดยากันยุงให้นะครับนี่ครับผมซื้อยากันยุงมา
อ๋อ จุดยากันยุง
แบบจุดนะครับแล้วผมก็ก่อไฟนะครับ ต้องจุดให้ทุกคืนนะครับนี่
อ๋อ แล้วกันได้ไหมคะกันยุงได้ไหม
ก็ป้องกันได้ครับแต่ไม่นานนะครับแค่ชั่วคราวเพราะว่ายุง
อืม มันก็แป๊บเดียวนะ
ครับถอยถอย ยุงค่อนข้างที่นี้ครับรอยยุงนะครับผมยุงกัด
อืมยุงเยอะนะ
จะกัดช่วงข้อขอบ แล้วก็ ข้างงานะครับแล้วก็ไอ้ ใต้ท้องครับตรงที่อ่อนๆนะครับ ไอ้ยุงจะ เจาะตามรูขุมขนเข้าไปถอยถอย เพราะว่าถอย ถอย ตรงนี้นะครับบริเวณที่พ่อใหญ่อยู่จะเป็นที่อับนะครับสังเกตดูเพราะ ลมจะไม่ค่อยผ่านนะครับเพราะว่าต้นไม้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม
นี่นะคะ บริเวณ
แล้วก็
ต้นไม้เยอะ
ข้างหลังนี้ครับก็จะเป็นสระน้ำนะครับ เหมือนคล้ายๆว่าเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงครับผม ต้องจุดยากันยุงบางวันก็ จะทาเป็นกยให้นะครับ นี่ก็เป็น เศษอาหารที่ผมเกี่ยวไปนะครับแล้วก็จุดตอนกลางคืน ถามว่าช่วยได้ไหมก็ไม่เต็ม 100% นะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะครับผม ยังดีกว่า ปล่อยให้ยุงกัดที่ตรงใต้ท้องนะครับยุงชอบกัดมากเลย
นะคะ อ๋อตรงใต้ท้อง
ถ้าเราปลูกหรือว่าล่ามตามทุ่งนานะครับที่มีโคลนนะครับผมก็จะช่วยได้เยอะครับเพราะว่า ช่วงกลางคืนก็จะ นอนโคลนนอนอะไรประมาณนี้ครับ ให้ สาด เอา จิตโตมาตัวพี่น้อง
ช่วยได้ใช่ไหมเหมือนเอาโคลนทาตัว
ช่วยได้ครับ โคลนครับทาตัว
นะคะ
อาจจะช่วยได้บ้างครับ แต่ก็ไม่เต็มร้อยครับ ช่วงนี้ยุงก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วนะครับช่วงฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ข้าวครับผม จุดทุกวันนะครับพอล่ามเสร็จตอนค่ำก็จุด วันละกล่องสองกล่องครับ
หมดวันละกล่องเลยนะคะวันละกล่องสองกล่อง
กล่องสองกล่องได้ครับประมาณแล้วก็จะจุด ก่อไฟด้วยครับ ไม่ใช่จุดยายุงอย่างเดียว
จุดยากันยุงแล้วก็ก่อไฟด้วย นะคะ
พอยุงกัดเยอะๆใช่ไหมครับ คันนะครับแล้วก็ถูครับ ถูตามต้นไม้
เป็นรอยหมดเลยนะคะโอ้โห
ก็จะเป็นครับเป็นรอยเป็นแผล
ว่าคัน
เรียกว่า คันครับผมคันมากยุง แต่ว่าตรงนี้เลยครับ ตรงบริเวณที่เรานั่ง ตรงแถวหน้าบ้านควันรักก็
ใช่
เยอะพอสมควรแล้วอยู่ตรงนี้ก็ อย่างที่ว่าครับลมไม่ผ่านครับ
พื้นที่อับนะคะ
ครับครับ คือพื้นที่เรายัง ไม่มีที่ใหม่นะครับ คือยัง
ค่ะ
เก็บเกี่ยวข้าวไม่หมดครับ เราก็ต้องอยู่
อยู่แบบนี้ไปก่อนนะคะ
ตรงนี้ไปก่อนนะครับ ครับเพราะว่า บริเวณ พื้นไร่พื้นนาของ ผมเองควานแจ๊คก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ต้องอาศัยของตานะครับผม ตาก็เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่บ้านเรานี่แหละเนาะ
ค่ะ
ครับไปช่วยครับอาศัยแก
อาศัยที่เขานะคะ
ขอนะครับ ที่เขาครับผม
ที่ล่าม
ที่ล่ามคือเป็นที่ของ
มาอาศัยที่เขาล่ามนะคะ
คนอื่นนะครับ คือเรา ถ้า ไม่ขอไม่ ถ้าเกมให้ล่ามก็ไม่มีที่ไปไม่มีที่
แล้วก็ ทำต้นไม้พังต้นไม้ด้วยใช่ไหม พังต้นไม้ด้วยนะคะ
ครับ
พังไปหลายต้นแล้ว
ต้นไม้ต้นนั้นก็ล้มไปต้นหนึ่งครับลงน้ำ
ค่ะ
ตรงนี้แกก็ ตาก็โกรธเกรงว่าจะหักอยู่นะครับ แต่จำใจให้อยู่นะครับ เพราะว่าไม่มีที่ล่ามนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมควานแจ๊คนะครับ ก็ได้มาทำ ที่ลอดท้องช้างนะครับ หรือขอขมาพ่อใหญ่นะครับผม
เนื่องในวันเกิดนะคะ
เนื่องในวันเกิดนะครับผม เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝากพี่น้อง FC นะครับ ติดตามนะครับ แล้วกด ไลค์กดแชร์นะครับ ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel ให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เราก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ ครับเร็วพ่อใหญ่ครับเร็วครับ ยอดขันสวยครับก่อน ครับ ยอดขันสวยครับนี่ครับ
ครับ
ยอดดี ยอดขันสวย
พ่อใหญ่ครับ
ครับนี่ครับ
ครับ <laughs>